อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะผมคันนี้เจ้า CBR หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับผมคันนี้ปี สองพันสิบสามจดสองพันสิบห้า แท้นะครับ ซี บี อาร์ แท้นะครับผมหน้าเป็น แอล อี ดี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ของแต่งมีชิวหน้านะครับ มีวิงกระจกตรงนี้นะครับ เปิดได้นะครับเป็นกระจก มือคลัตช์มือเบรกแต่งนะครับผมสายคันเร่งแต่งนะครับสายคลัตช์แต่งครบนะครับ รถรวมๆสวยนะครับ ท่อฟูลนะครับผม ซี อาร์ นะครับลั่นๆครับ ท้ายสั้นนะครับ กันลื่นข้างถังแล้วก็ครอบถังคาร์บอนนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ไมล์แท้นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังครับ เครื่องเงียบๆเลยครับ ลั่นๆเลย สวยมากครับ คันนี้ใครสนใจสอบถามได้เลยนะครับ นี่ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับผม เอกสารครบเล่มโอนเลยนะครับหน้า แอล อี ดี ปี สิบเจ็ด นะครับผมสวยๆเล่มสะอาดสวยเลยนะครับ รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาที่เพจออมบิ๊กไบค์ได้เลยนะครับหรือที่เซลล์ผมเลยนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ